มาอยู่กับคุณโก้นะครับ <laughs> เอาชีวิตรอดในไมน์คราฟนะครับ
ไอ้ซัดจะตาย
เห็นชื่อคุณโก้ไหมครับ เดี๋ยวปิดบท ลงมาลงมาลงมา นั่นแหละนี่คือตัวคุณโก้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนผมเลยไม่ใช่ละ <laughs> นะครับนี่คือของในตัวเราเราไม่ให้มันหรอก ล้อเล่น ไปมึงไปขุดถ้ำไป นะครับ เฮ้ยมานี่มานี่ไอ้โก้ นี่ นะครับ เฮ้ย ไอ้เสือ เรามีโทษเยอะครับคุณโก้เอาไหมครับ
มีไม้วะ
บริจาคเล็กครับบีครับบีครับมีครับ
พอแค่ไม้
มาเอาได้หีบครับ เดี๋ยวกูทำหีบแป๊บ โก้โก้ มาเอาได้หีบครับ
แต่ว่าถ้าได้อยู่
มึงไปเอาสิไม่ได้หีบ มันทำตัวเป็นผมครับ ชื่อแม่งไม่เปลี่ยน เอาเลย แล้วจะเดินล่องๆแล้วก็ขุดนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ดี กับ
ระวังตอหลอมาเด้อ
<laughs> มาดิ
ที่ไหนก็
มาดิมาดิ กูได้ปวดหัวเลย เราจะรอตอนเช้านะครับ แล้วจะตัดคลิปไปตึกตอนเช้าด้วยไม่ใช่ละ มืดมืดมืด สวัสดีครับจะรับอะไรดีครับรับห้อง
ฮะ ถูเตี้ยคานบัว พี่กูมา
ไปตัดคลิปก่อนนะครับ จากที่เราตัดคลิปไปนะครับ <laughs> ที่เช้าแล้ว
โอ้มึงว่าแฮไก่แฟม
คนโก้ก็ออกไปเลยเอาไม่นะไม่นะ มันยังอยู่ครับมันยังอยู่
เฮ้ยขอไม้หน่อย
ไม่มานี่ครับมานี่ ดูตุ๊ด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 
เอาละเอาไปหมดละโอ้ย ของข้าไหน
กูไม่รู้กูไม่สนครับ ผมจะไปผจญภัยนะครับ ครับวันเสาร์นี้ครับเราจะมาแคสเกมกันนะครับ
ไม่ฮะ
เกมมาครับนะครับวันเด็กดีเลยนะครับ
กูได้ละกูฆ่ามิก ไอพิน
ชิบหายเดี๋ยวมึงอย่ามาฆ่าอย่ามาฆ่า
โอ้ยกูไม่ฆ่าหรอก
เราจะมาฆ่าหมูกันนะครับ
จะฆ่าได้มันยังบอกมาเจ้าอีกที เอาเมทิโอ
แม่ไม่โดนแม่ไม่โดนไม่ใช่ละ
มึงแฮม เมเทโอ
แม่เดียวจะฆ่ามึงด้วยเมทีโอ
เฮ้ยมันเจ้าแล้วเย้ วู้ฮู
เย็ดโด
้
เย็ดแน่นอนคืนนี้เย็ดแน่นอนไม่ใช่ละ
ไม่ลุกขึ้นมาแน่โอ้ยตังเข้าถ้ำมีหนักวะ
โอ้
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ถ้าเขาถามเราอยู่นั่นไง ลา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 เฮ้พ่อ
เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว
นี่คือห้องกูมึงอย่ามายุ่งครับ
มิกมันเจ้าแล้วไปหาหมู
ไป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 โรม
โอ้ขึ้นมาก็เจอหมูแล้วครับผม
เรื่องของมึงกูไปละ
อุ้ย
เอาเฮียกูต้องไปตัดต้นไม้ครับ มีขวานสองอันแล้วก็เดินไปเดินไปนะครับ
ให้ไปตัดไม้เลยมิงเลย มันเผื่อหน่อยเนาะ
ครับ
มิงเอาอะไม้อะ
แล้วก็จะปิดคลิปไปแค่นี้นะครับ
ไม่เอาอะไม้อะ
ดูหน้ากูหน่อยสิ